สวัสดีกันด้วยครับเพราะผมนะครับ DIB Des A B นะผมและนี่คือเกม Prototype นะครับมาต่อกันใน part ที่ ห้า กันเลยนะครับผม ตอนนี้ครับแล้วก็อยู่ตรงนี้ครับจุดแบบว่าโอ้โหสุดยอดเลยครับ กำลังประท้วงกันได้ดีมาก ไม่เป็นไรเราจะไม่ยุ่งกับพวกเขานะครับผม เกิดผมมีเวลาว่างผมก็จะไม่ยุ่งกับพวกเขานะ ว่างมาแหละกูยุ่งแน่นอนอะชาวบ้าน ขอทดสอบปุ่มกันไม่ได้เล่นนานครับผมมัวแต่ไปเล่นเกมอื่นทั่วมั่วตัวเลยครับ แล้วผมเป็นคนเล่นเกมทั่วไปนะเกมกากๆก็เล่นเกมนู่นนี่นั่นเล่นหมด นะโอเค ยังจำได้อยู่ กด R ลิงใช่ไหมโอเคใช่ ไปแล้วจะไปตามจุด R โอเค เดี๋ยวไปเรื่อยๆ R ไกลป่ะไม่รู้ ต้องไปดู โอเค ไปไกลๆให้พ้นจากกู อือหือ แบ็คบ็อกนี่เออจะจะ โอ้ยกระตุกกระตุกหน่อย โอ้ย เป็นไรวะเนี่ยกระตุกจังเลย โอ้โหเจ๊งเลยกู ไปพ้นกูไม่ใช่คนแถวนี้ไอสัตว์ กระตุกกระตุกนิดหน่อยครับผม ไม่นิดหน่อยแล้วว่ะหนักกว่าเก่าอีก โอเคจุดจุดอยู่นู่นนะจุดอยู่นู่น ไอ้เหี้ยไม่มีใครเห็นไปแล้วมึง โอเค quest อยู่ข้างบน <laughs> sorry ครับผมไม่ได้ตั้งใจโอเค loading เบนเบนแดง โอ้โหนี่ชื่อฐานที่เหรอเนี่ยฮะ
James, according to that personnel database, Rooks is holding a private briefing at his command center in a few minutes.
checkpoint เลย
Good. This guy.
โอ เค
Listen to me. You've got to be careful, James. These bases are on high alert. You're going to need a military disguise
แดกไอ้เหี้ยเนี่ย
inside unnoticed.
Shouldn't be a problem.
เนี่ยต้องลงมาแดกไอ้เหี้ยนี่เหรอเนี่ย ใช่ไหม โอ้ย <coughs> โอเค อย่าให้เขารู้ตัวนะผม กูรู้ตั้งนานแล้วไอ้ปลอดเหลืองเนี่ย ไอ้บ้า เอ๊ะเดี๋ยว เข้าได้ป่าวะ พ่อเถอะ ไอ้สัส <laughs> โอ้ยตายละ ตายแล้ว หนีก่อน หนีก่อน <laughs> โอเค ผมต้องแปลงร่างเป็น ทหารก่อนดีไหมเนี่ย งั้นเข้าไปโดนเลย ขึ้นที่สูง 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 ป้องกันอันตราย เย่ โอเค อ่า เราเป็นทหารคนนี้นี่เอง โอเค เราก็ปลอดภัยขึ้นเยอะเลย หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ เราควรจะออกให้ห่างๆหน่อย อุ้ย เกือบ ไม่ต้องห่วง เราเป็นคนดีเพื่อน เราเปลี่ยนเป็นคนนี้แล้ว โอ้โห ดูว่าเมื่อกี้เรากระโดดเข้าไปทีม <laughs> เป็นเลย ไม่เป็นไร บูยสัญญาณ เราออกให้ห่างจากเครื่องนี้หน่อย เราจะ ต้องไปแบบ มึงอย่า ไม่ได้แดก ไปไงวะ ขออ้อมดูกัน ไอ้เหี้ย อย่ามาหากู ไอ้สัตว์ เตือนกูจริงๆ อุ้ย อุ้ย อือหือ เย็ดเข้ เตือนโคตรแรง โอเค นี่น่าจะใช่นะ ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ บรรลัยหมานะมึง สโจน เอส เออเฮีย ฟินฝุดฝุด ไอ้เหี้ย แต่ต้องกลับไปทางเดิมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้เครื่องนี้มันจับได้ ต้องระวังตัว เอาไว้ห่างจากเครื่องหน่อย เอ๊ะ <laughs> โอเค อ่ะ บรรลัยหมาละมึง กูหนีแหละ ไอ้เหี้ยกดผิดปุ่ม <laughs> ไม่ได้เล่นนานกดผิดปุ่มหมดเลย โอ้ยตายแล้วกู อะไรของกูเนี่ย โอ้ย ไม่ชำนาญปุ่มเลยกู <laughs> โอ้ตายละ เสียปุ่มหมด กด เกลือคนเขาลืมครับผม ไม่เป็นไร ขอ ขออภัยครับ คนมันลืมครับผม โอ้โห เสียดายเลย กดผิดปุ่ม กด เฮ้ย กดตัว E ผมกด F เปลี่ยนร่างอย่างโหดเลย นะ ขอโดบปืนตรงพื้นก่อน <coughs> เฮ้ย ได้ไงวะ ไม่ <laughs> เป็นไร โอเค ไปเลย สแกนหน่อย อือหือ
All right, listen up. We have a new mission. Gentek's planning some new high-risk field tests. They've modified their protocols on infected versus civilians. Expect a body count increase. This is a high clearance detail. You're to report A S A P to Doctor Schaffel. He'll give you the test site location. Dismissed.
อืม พระเอกของเรื่องทำหน้าสงสัยไว้ก่อนนะครับผม <laughs> หายไปไหนวะ <laughs> โอเคครับผม เราก็ต้องไปตามที่เป้าหมายบอกนะครับผม ซึ่งถ้าให้ผมแปลเนี่ยผมก็คงแปลได้ละมั้ง
Did you to do with work?
<laughs> นะ
He might be more use to us alive. Now I'm looking for some Gentek doctor named Shepard. He's doing tests on civilians.
I know this man. He's working with Doctor Bellamy injecting civilians with infected D N A. You need to stop those tests, James. Any scientists involved in this research need to be, how you say, dealt with.
That's my specialty.
Red Crown, we have James Heller at Camp Julia.
เราต้องช่วยคนพวกนี้วะ
James Heller. Oh my God, what do we do?
อ๋อ เข้าใจละ อ้าว ไอ้เหี้ย มึงแปลงร่างทำเหี้ยอะไร อ๋อ เราต้องคิวไอ้เหี้ยนี่นะผม
Just run! Come on! Which way do we go?
มานี่เลย มานี่เลย
We have a hostile.
ไปไหน
Research team.
ไอ้เหี้ยลูกซอง ไอ้สัส <coughs> ไอ้เหี้ยแม่ง เออ อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี ไอ้สัส แดกมัน คนแรกเลย ไม่ได้แดก อุ๊ย อันนี้แม่งแดกจริงๆว่ะ ขอเคลียร์ก่อน <laughs> เราต้องกิน <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ต้องหยิบนั่นกูจะหยิบมันนี่ไอ้สัสเอาขี้ขวากูเจ๊งอีก <laughs> อือแจกแม่งแม่งหยิบอีกอย่างได้อีกอย่างกวนตีนเลยนะครับผมมานี่อืออ๋อฟินนี่นี่นี่โอ้ยอย่ามากระแทกกูกูไอ้เหี้ยพวกนั้นแม่งก็หนีไกลชิบหายเลยมันอยู่ด้านนอกจังแม่งโอ้โหปืนเพียบเลยแล้วแม่งหนีไกลด้วยนะหนีด้วยอะไรวะมึงไม่ต้องมาแจ้งหน่วยเลยสัสตามไม่ทันเว้ยตามทันไหมวะเนี่ยโอเคจากไอ้เฮียนี่ก็เฮ้ยเดี๋ยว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 โอเคให้มันหายสงสัยไปก่อนโอเคนี่ไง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 วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนไกลละไกลละไอ้เฮียแม่งโคตรจังไรแมนเลยอืออีกสองไกลว่ะโคตรวิปริตเลยแม่งจะลันไปถึงไหนวะโคตรลันเลยไปละถอยไปถอยไปถอยไปกูกำลังมีเรื่องต้องการเคลียร์กับไอ้พวกนี้อย่ายุ่งเรื่องของกูอุ้ยเฮียเฮียมุมมองเปลี่ยนเฉยเลยกูไอสัตว์เดี๋ยวทหารไม่สงสัยนี่จะทำเฮียอะไรเอ้ยทำไมกูเป็นรับโยอุ้ยเฮียเกือบสงสัยเฮียอย่าไปยุ่งกับทหารอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอุ้ยถอยไปถอยไปมึงรีบหนีทำเฮียอะไรมานี่เลยโอ้โหฝ่าดงชัดๆไวอย่างกับหมาเลย อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงเอาดิสีเดียวกันอะไอ้สัสไอ้เหี้ยกูไม่ได้ต้องการไต่กำแพงไอ้สัสเออเอ้ยสัสโจทย์ไอ้เหี้ยเอ้ยมีคนเห็นโอ้โหไอ้บ้าอ๋อได้มึงเล่นอย่างนี้กับกูใช่ไหมเราต้องไปในที่ที่ไม่มีใครเห็นนะผมเพื่อดักตุยมันก็หาคนตีนกับกูเอาดิเอออย่างนั้นแหละกูจะตามล่ามึงมึงวิ่งดิไอ้เหี้ยนี่มึงมึงวิ่งจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยอะไร
Let's go.
ป่านนี้เลยเอาเหี้ยแม่งเห็นอะไอ้สัตว์ไอ้ไม่ไหวอือโอเคแม่งอุ้ยระเบิด <laughs> ต่อหน้ากูเลยแม่งหนีจะหนีไปไหนวะอย่าหนีดิวะมันไกลนะเว้ยมันวนอยู่แค่เนี้ยวนเป็นวงกลมเฉยงั้นผมก็ต้องใช้ทางลัดนี่แหละโอเคแล้วมันก็จะโผล่นู่นละนะผมยิงวิ่งวิ่งผ่านรถแม่งเลยโอ้ยเฮียเอาดิมึงวิ่งผ่านหน้ากูเลยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นๆครับใจเย็นๆไอ้เฮียว่าวมานี่เลยเออมึงตัวสุดท้ายแล้วแดกแม่งโอ้โหลึกถึงเส้นประสาทเลยอีกแล้ว
You know, Rooks, this is like a dream come true for me.
The hell are you talking about, seventy-seven?
What Gentek's accomplishing. A chance to experiment on live subjects. These refugee camps are like massive petri dishes. It's amazing.
Whatever blows your skirt.
อืมอืม
Bellamy, this is Mako. Your team has been...
หนีเลยครับร้อยพ่อแต่ริบบิ้นนะครับอือหือ
How? What do we pay you for? Chatfield, do you read? Where are you? I'm at the field
รอดแล้วเว้ย
Get the hell out of there! I'm sending an evac transport to your location.
Better hope I don't get there first.
โอเค กดตัว Q แล้วเพื่อตามหาด็อกเตอร์
Blackwatch, this is Bellamy. I need an armored transport for Doctor Sheffield now.
เฮ้ย โอ้โห ไกลไปเปล่าครับ
This is call sign Viper, ready evac for Sheffield ASAP, over. No, not ASAP, right now.
มึงคุยกันเคลียร์
Sheffield is crucial to Doctor Burke's research.
เสร็จจบยังวะเนี่ย
Roger that. ASAP.
โอ้สัญสัญญาณเด้งกลับมาอย่างช้าครับแสดงว่ามันต้องอยู่ไกลแน่นอน ต้องการกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆครับ อือหือ ไม่ได้แดก มองคุยอะไร มึงเคยเห็นกูเหรอ รู้สึกเหมือนจะมาจากทางขวามือนะ เกียร์นะแล้วต้องเป็นคนที่เดินลัดนะครับผม อืม มึงเปิดดีดีมากเลย นะกูวิ่งแล้วล่ะ ขอเรื่องสัญญาณนะ โอ้โห อยู่กึ่งกลางเหรอ ไปละ รีบรีบรีบ เดี๋ยวจะไม่ทันการ แม่งบ้านเรือนโคตรจลาจลเลย ไปแล้ว กดคิวแม่งเลย อื้อหือ สัญญาณเด้งกลับมาแบบนี้ ไกลยังวะ
Viper, this is Doctor Sheffield.
เฮ้ย
Still awaiting evac.
มันมันเริ่มใกล้ แล้ววะ
This is Red Crown. Armored Victor is en route to your location. E T A one Mike. Over.
นั่นไงนั่นไงอยู่แถวนู้น รอบอีกรอบ แล้วคุณจะเดินอ้อมทำเหี้ยอะไรเนี่ย ถ้าเกิดเรายังไม่แน่ใจเราก็ไม่ต้องอ้อมไปหรอก อือหือ ไกลนะเนี่ย อ้าว
Come on, Doctor. In you go.
You've ruined everything, you know. Over half of Bellamy's research team just gone.
ทักษิณ เฉยเลย
Don't worry, Doc. The city's full of lab rats. We'll get you some more.
เฮ้ย ให้ด็อกเตอร์ อ้าว ได้ อาร์ พี จี ครับ
Zone India Zulu seven ASAP.
อันนี้มี อาร์ พี จี สักอันไหม
Present in the area. No description available.
ไอ้เฮียนี่ไง ไอ้สัตว์
Wilco, Viper.
เอ้า อ๋อ ตามเอามันนะ ช่างแม่งมีคนเห็น ทำไมถึงเอาไม่ได้ ทุกครั้งมันเอาได้นี่วะ ตามไปเรื่อย ตามไปเรื่อย อุ้ย sorry เออ ลืมไปว่ะ เราก็มีทีเด็ดนี่ว่ะ ยังไงไหม อย่างนี้ไงไอ้ สัตว์
Viper, this is Viper three four. We have contact with unknown hostile.
อันนี้ไง เออ เฮ้อ เสร็จโจรครับ ไม่ได้แดก อือแม่งแดกจริงว่ะ กูต้องเอาไปยิงรถถังให้พ้น ไอสัตว์นี่ quest กู ไม่ใช่ quest พวกมึง แกสตีน อ้าว เสร็จโจรครับ อือ เจ๋ว
Just like old Tin Can.
ไอ้เหี้ย ยิงแม่ง อือ เรียบร้อย อีกนัดนึง อีกนัดนึง
Killing us. We need reinforcements.
โอ้ ย ไอ้เหี้ย รอดไม่ได้ไงด็อกเตอร์ เอส เค ด็อกเตอร์ปิว เสร็จโจรด็อกเตอร์ จะเป็นจริงๆ เสร็จโจร ด็อกเตอร์ ไม่ต้อง sorry เลย ขอโทษ เฮ้ย โทษทีดิเออ <laughs>
Unless you have something to say regarding Gentek's bottom line, I advise you keep your mouth shut.
Sorry, Miss Galloway. Galloway.
อืมลึกกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> รีบออกไปจากที่นี่ กูรีบแน่นอนครับ อุ้ย มันไม่ทำมันไม่ธรรมดาครับผม เราก็ต้องเอาปืนก่อนครับ อุ้ยเด้งเลยครับ หา ต้องหาคนแดกก่อน เพิ่มเลือดในช่วงหน้าครับผม ขอเล่นก่อนเล่นก่อน เจ๋ว ไม่ไม่ล็อกเป้าเว้ย อุ้ย อีกรอบไหม เดี๋ยวนะครับผม จัดไปครับ อืม สะกิดขี้มดชัดๆเลยกู ไปละ ไม่เอาดีกว่า เราไม่อยากยุ่งกับเขานะผม มึงยิงยิงไม่โดนกูเลย ไอ้ควาย โอเค เย็ดเค เย่ mission complete โอ้โห สุดยอดเลย แจ๋วครับ อุ้ย
James, did you did you kill those scientists?
Yep. By the way, I heard something about phase one. You know what that is?
I'll look into it.
โอเค ไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหนมึงทำเป็นเก่งไอ้สัตว์ดูดแม่งเลย <laughs> เฮ้อ ทำเป็นเก่ง ทำเป็นเก่ง แม่ง <laughs> มันจะต่อยกูไม่ได้แดกหรอก อย่าไหนกะ เฮ้พองดิ อ๋อ เรียกพลทหาร อุ้ย sorry ครับ อาจจะเป็นจริงๆครับผม แอนแอนเมื่อมาโบก กูแดกมึงได้ อืม หักแม่งแหละ โอเค <laughs> ก็จะมาระบายอารมณ์กันก่อนนะครับผม ใจเฮียนี่ก่อนเลย ทหารเก็บอารมณ์ครับผม <laughs> เหี้ยตายไปโคตรนิ่งเลย <laughs> ตายโคตรนิ่งอ่ะ ทำท่าไงท่ากันแหละ <laughs> ช่างเถอะครับ ไม่เป็นไร งั้นเรารีบไปเถอะ นะ เลือดแค่นี้ก็พอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วเราก็ลองไปกันดู <laughs> รีบวิ่ง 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 ไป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  ห้ามหยุด stop แป๊บ โอเค ต้องเดินอย่างทหารชายทหารชาติมานะผม ถุย วิ่งแม่งเลย อุ้ย quest อยู่ไกลว่ะ เฮีย ขอดูแผนที่หน่อย โอ้โห กี่กิโล กี่กิโลวะน่า โอ้ my god กี่กิโลวะน่ะ ไกลชิบหายเลย นี่แน่ รถไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย จอด จอดเลย เป็นคนขวาง ขวางโลกเข้าใจไหม ขวางถนนน่ะ กูไม่ขวางโลก กูขวางถนน เฮียต้องเดินเบาๆ ห้ามปีนรถนะเว้ย <laughs> ปีนทีรู้เรื่อง โอ้ยตายละ อื้อหือ ชนทีรถสั่นเลย เก็บ โอ้โห ฐานใหญ่มากเลยครับ สวัสดีครับ อื้อหือ เห็นหลายคนอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยเครื่องสัญญาณอยู่หน้า หน้าประตูเลยเหรอ อุ้ย <laughs> เออ ทางนี้ก็ได้นี่หว่า <laughs> เบียดกลับไปเลย กลัวเครื่องแม่งดังว่ะ โอเค แอบแอบไปกันครับ กด ใครวะเนี่ย โอ้จะอาจจะ อืม เร็วๆหน่อยนะ โอเค ต่อเลย
Red Crown, this is Straight Jacket. We're securing the lair now. Over.
ออกฐานใหญ่ก่อน ไม่ให้มีใครเห็น
Like hell you are.
<laughs> โอ้ โห quest ไกลชิบหายครับ โอเคครับ แล้วก็มาจบ part เพียงแค่นี้นะผม ไว้เจอกันใน part ที่หกนะผม และ part นี้สวัสดีครับ